แม้ว่าในภายหลังเนี่ยจะมีความชัดเจนว่าผลตรวจแยกเชื้อ ชี้ชัดเลยนะคะว่านักเรียนและบุคลากรของโรงเรียนสองแห่งที่รายงานว่าท้องเสียกันทั้งโรงเรียนรวมกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก คนในพื้นที่ระยองเนี่ยจริงๆมีคนที่ติดเชื้อโนโรไวรัสแค่สองคนเท่านั้นค่ะแต่ที่เหลือก็จะเป็นการติดเชื้ออื่นอย่างอีโคไลแล้วก็โคลิฟอร์มแบคทีเรียนะคะสาเหตุเชื่อว่าน่าจะเป็นการปนเปื้อนมากับน้ำกับน้ำแข็งเท่ากับว่าจริงๆแล้วค่ะโนโรไวรัสในบ้านเราไม่ได้มีผู้ป่วยเยอะมากเหมือนกับที่จีนเพิ่งจะเคยเผชิญมาแต่ไม่ใช่ว่าจะตัดความเสี่ยงในการระบาดของเชื้อโนโรไวรัสไปได้เสียทีเดียวนะคะเพราะว่าโนโรไวรัสเนี่ยยังคงเป็นหนึ่งในเชื้อก่อโรคที่ระบบทางเดินอาหารที่ทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเฝ้าระวังกันอยู่เชื้อตัวนี้ไม่ได้เป็นโรคอุบัติใหม่แต่อย่างใดค่ะพบกันทุกปีก็จริงแต่เนื่องจากอาจจะยังไม่มีวัคซีนหยอดป้องกันแบบตัวโรตาไวรัสแบบที่เด็กๆเขามีการติดเชื้อกันระยะหลังพอหยอดกันก็มีการติดเชื้อลดน้อยลง สาเหตุส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเจ้าโนโรไวรัสเนี่ยค่ะมันมีเชื้อหลายสายพันธุ์ดังนั้นการจะพัฒนาวัคซีนอาจจะมีความซับซ้อนกันอยู่บ้างและล่าสุดทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเตือนด้วยเหมือนกันนะคะอยากจะให้ประชาชนดูแลสุขภาพในช่วงฤดูหนาวเพราะว่าสภาพอากาศที่มันชื้นที่มันเย็นแบบนี้ล่ะค่ะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของโรคบางชนิดโดยเฉพาะเชื้อโนโรไวรัสที่ก่อให้เกิดอาการเจ็บป่วยในระบบทางเดินหายทางเดินอาหารอาจจะทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันได้ด้วยแต่ว่ากลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังกันมากจริงๆเป็นพิเศษนั่นก็คือกลุ่มเด็กนะคะสาเหตุมันเป็นแบบนี้ค่ะข้อมูลจากทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขรายงานมาบอกว่าสถิติของโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันจากเชื้อไวรัสตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ดถึงหกสิบเจ็ด มาเลยนะคะผู้ป่วยสะสมเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คนในส่วนของโนโรไวรัสนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงแต่ว่าช่วงอายุที่ติดมากที่สุดค่ะคุณผู้ชมจะเป็นกลุ่มเด็กเล็กนะคะวัยตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่ปีรองลงมาก็จะเป็นกลุ่มอายุสิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีแล้วก็กลุ่ม ห้าถึงเก้า ปีตามลำดับค่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าดูจากสถานการณ์ภาพรวมของการเกิดโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันบ้านเราปีหนึ่งเนี่ยคนท้องร่วงกัน หกถึงเจ็ด แสนเลยนะคะปี หกสิบหก ป่วยกัน หกแสนแปดหมื่น กว่าคนเสียชีวิต สอง คนแต่ปี หกสิบเจ็ด ค่ะมันน่าสนใจเพราะว่าการเจ็บป่วยเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาแล้วก็สูงกว่าค่ากลางย้อนหลัง ห้า ปีด้วยข้อมูลถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมปี หกสิบเจ็ด เนี่ยพบผู้ป่วยแล้วกว่า เจ็ดแสนสี่หมื่น คนเสียชีวิต สอง คนเหมือนกันแต่ในจำนวนผู้เสียชีวิตต้องย้ำว่าไม่ได้เกิดจากโนโรไวรัสนะคะที่น่าสนใจอีกอย่างคือถ้าดูเฉพาะปี หกสิบเจ็ด แนวโน้มผู้ป่วยอาหารเป็นพิษจากโนโรไวรัสในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้าค่อนข้างมากค่ะเพราะว่าพฤศจิกายนเดือนเดียวเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คนเข้าไปแล้วนะคะ จากส่วนใหญ่ที่จะพบกันโดยมากเนี่ยจะอยู่ที่หลักร้อย และพบการระบาดกันเป็นกลุ่มก้อนเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ เหตุระบาดสะสมตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สิบสาม ธันวาคมจะมีอยู่ แปดสิบห้า เหตุการณ์ด้วยกันนะคะ เชื้อก่อโรคจะพบที่ ห้าสิบหก เหตุการณ์ แต่ว่าที่มีโรคมากกว่า หนึ่ง ชนิดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เหตุการณ์ค่ะ คุณผู้ชมที่น่าสนใจอีกอย่างนั่นก็คือว่าเชื้อก่อโรคส่วนใหญ่ที่พบมากที่สุดจะเป็นซัลโมเนลลารองลงมาจะเป็นอีโคไลส่วนโนโรไวรัสเนี่ยมาเป็นอันดับที่สามนะคะ ที่ไล่เรียงมาให้ดูแบบนี้ค่ะ ก็เพื่อจะชี้ว่าไม่ต้องตระหนกกันมากนักกับเชื้อโนโรไวรัส แต่ว่าเหตุการณ์เราไม่สามารถจะลดการ์ดได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดง่าย มันค่อนข้างที่จะติดร้อน แล้วมันก็ทนต่อยาฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ก็ช่วยอะไรไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ฆ่าเชื้อต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้อง ระวังนิดนึงเพราะว่าโนโรไวรัสเนี่ยจะเป็นไวรัสที่มันไม่มีเปลือกหุ้มเพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์นี่ไม่สามารถที่จะฆ่าเชื้อได้ก็คือเราจะต้องเน้นในเรื่องของการล้างมือนะคะด้วยน้ำและสบู่นะคะแล้วก็ทำทำความสะอาดพื้นผิวจะเป็นในเรื่องของการใช้สารพวกโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะซึ่งก็จะสามารถที่จะจัดการฆ่าเชื้อได้ดีนะคะประเด็นสำคัญของโนโรไวรัสนะคะจะเห็นว่าป่วยอาจจะประมาณ หนึ่งถึงสาม วันแต่แพร่เชื้อได้นานนะคะจริงๆอาจจะมากกว่า สองถึงสาม วันนะคะในบาง report รายงานของการแพร่เชื้อของโนโรไวรัสได้ประมาณเป็นสัปดาห์เลยนะคะโดยเฉพาะถ้าอยู่ในช่วงที่อากาศเย็น
พอมันค่อนข้างที่จะอยู่ในตัวเราค่อนข้างนานแพร่เชื้อไปได้แม้ว่าจะอาการหายไปแล้วค่ะ ก็เลยต้องระมัดระวัง เพราะว่าถ้าเกิดติดไป อาการส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะคล้ายๆกับโรคระบบทางเดินอาหารทั่วไป ก็คือจะมีท้องเสียอาเจียนคลื่นไส้ปวดท้อง อาจจะมีอาการอื่นๆได้นะคะ อย่างเช่นมีไข้ปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวแต่ทีนี้ในกลุ่มภูมิคุ้มกันต่ำอย่างเด็กเล็กในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะทำให้เกิดโรคกระเพาะและลำไส้อักเสบเฉียบพลันรุนแรงได้ด้วย เชื้อตัวนี้โนโรไวรัสเนี่ยไม่มียาเฉพาะด้วยนะคะ การรักษาทำตามอาการค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้นใน หนึ่งถึงสาม วัน วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือใช้หลักกินสุกกินร้อน ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่นะคะ ล้างอย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีทั้งก่อนและหลังรับประทานอาหาร อันนี้จะเป็นวิธีการป้องกันได้ดีที่สุด เพราะว่าบางทีเนี่ยก่อนรับประทานอาหาร มือเราอาจจะไปสัมผัสกับพื้นผิวที่มันมีเชื้ออยู่ได้ ดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงที่จะทำให้รับเชื้อเข้าไปในร่างกายได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ